ไปถ่ายทำไมข้างหลังคะ
เอา แอบดูคนทำเนาะไม่รู้ทำอะไรไง เราหั่นอะไรนะ
หมูยอจ้า วันนี้มีเมนูเด็ด วันนี้เมนูเด็ดเจอกับแพลก็จะมีเมนูเด็ดตลอดนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มาถ่ายดีๆด้วยนะ
ขี้เกียจไปถ่ายตรงนู้นไง ไม่มีที่พิง พิงหลังตู้เย็นนี่แหละ
นี่ นี่ ขนมจีน หมูยอนะจ๊ะ
ยำใช่ไหมเนี่ย
วันนี้จะทำ
ยำไหม
ยำขนมจีนปลาร้าแซ่บๆ มีปลาร้าเด็ด ยำขนมจีนนะจ๊ะวันนี้ สวัสดีค่ะแพรวค่ะ แนะนำตัวนะคะ ก่อนทำกับข้าว เมื่อกี้ก็ถ่ายตอนเผลอมาแล้วรอบหนึ่ง วันนี้แพรวพาทำของแซ่บๆเด็ดๆอีกแล้วจ้า พาวันนี้แพรวจะพาทำแน่ ยำขนมจีน ยำขนมจีนแซ่บๆ ยำขนมจีนปลาร้า มาเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่า ทุ่มกว่าแล้วหิวค่ะ เมนูง่ายมากๆ ง่ายแต่อร่อยนะบอกเลย พริกสักช้อนครึ่งพอแล้ว ดึกแล้วไม่กินเผ็ดมาก ก็ โอ้ย ปลาร้า ปลาร้าต้องนัวๆ พอ Oh no! เอาฝาขวดน้ำมาปิดปลาร้าแล้วนะจ๊ะ น้ำปลาจ้า พอแล้ว ก็ต่อไปจะใส่น้ำตาล ล้างช้อนก่อน น้ำตาลปี๊บ อื้อหือ ไม่ได้แล้วไม่ลงจ้ะ ตาลปี๊บนะจ๊ะ คนให้มันละลายเลยจ้า ดูสิ ดูสิ อือหือ กลิ่นปลาร้าออกมาก ชีวิตติดปลาร้านะจ๊ะ นี่ก็ใส่ผงนัวนิดนึง ไม่มีแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ใส่เพื่อความมั่นใจค่ะ อ่ะ มะนาวเข้าไปนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลย อืม อืม ชิมสักนิด อืม เด็ดละ ใส่มะนาวอีกสักหน่อย เพื่อความแซ่บ แซ่บเผ็ดนัว อืม ทีเด็ด ทีเด็ดของเราคือตัวนี้เอง ขนมจีน ยำขนมจีนก็ขนมจีนก็ต้องเป็นทีเด็ดสุดเลยเนาะ มา อือหือ จับใหญ่ๆอย่างนี้เลย กินเป็นถาด แหมใส่ขนมจีนเข้าไปแล้ว ยำนัวเลยจ้า ดูสี ดูสีก็รู้ว่านัวแค่ไหน วันนี้แพรวใส่แบบ พริกไม่เยอะ ใส่พริกน้อยๆ ช้อนครึ่งพอ เพราะว่ากินตอนเย็น มา นี่ ใส่เข้าไปเลย อืม อืม โรยผักนิดนึง โรยผักสีเขียว อืม คนเลยจ้ะ นี่ เมนูง่ายๆแต่ เด็ดแซ่บเวอร์จะบอก ชิมเลยได้ไหม ชิมเลยได้ไหมคะ เดี๋ยวต้อง ขอชิมกันนะจ๊ะ ว่าจะนัวแค่ไหน อืม ดื่ม อืม อืม เสร็จเรียบร้อยลงถาดเลยจ้ะ ขนมจีนยำขนมจีน หนึ่งถาดใหญ่ๆของเรานี่ บอกเลยว่าเด็ด มาจ้า มากินข้าวเย็นกันแล้ว เนี่ย วันนี้พาทำ ยำขนมจีนเด็ดๆบอกเลย อืม ขนมจีนคำใหญ่ๆเนี่ยนะ ใส่หมูยอไปด้วยนี่ อืม ติดปาก อร่อย เมนูนี้ง่ายมากๆทำไม่ถึงสิบนาทีเลยเสร็จละ ง่ายเมนูเด็ด เจอกับแพลก็จะมีของแซ่บๆมาพาเพื่อนๆทำ มาพาเพื่อนๆกิน อืม ขนมจีนกุ้ง คำใหญ่ๆแบบนี้นะจ๊ะอร่อยจ้ากินอยู่บ้านไม่ต้องอายใครค่ะ อืม ยอด อืม อืม ใหญ่กว่าปากอีก อืม ตากล้องผู้เสียสละ โอเคค่ะวันนี้ แพลก็ขอปิดคลิปสำหรับวันนี้ ขอตัวไปกินที่เหลือก่อนเพราะว่าตากล้องยังไม่ทันได้ชิมเลย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ